ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป ฟังเสียงนี้ก่อน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญที่คุณเจอคลิปนี้ คุณไม่ได้บ้า คุณแค่ตื่นแล้ว บางช่วงชีวิตมันเหนื่อย จนเราไม่อยากลืมตาตื่น เหมือนต้องเดินฝ่าหมอกหนา โดยไม่มีแสงใดนำทาง เหมือนเสียงจักรวาลเงียบหาย และคำขอทั้งหมดของเราถูกปล่อยทิ้งไว้ในความว่าง แต่พี่อยากให้ฟังเสียงนี้ไว้ เสียงที่พูดออกมาจากประสบการณ์จริง เสียงของใครคนหนึ่งที่เคยทรุดกลางพายุ เคยร้องไห้กับผืนดิน เคยไม่เหลือแรงจะสวด แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ เพราะเราไม่ยอมแพ้ รุ่งสางมักมาหลังความมืดที่หนักหน่วงที่สุดเสมอ จังหวะที่เราอยากจะปล่อยมือมากที่สุดนั่นแหละ คือจังหวะที่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยน อย่ายอมแพ้ในนาทีที่ไฟในใจเริ่มริบหรี่ เพราะแม้แสงจะดับ ดวงจิตของเรายังสั่นสะเทือนถึงจักรวาลได้ พี่อยากให้ทุกคนรู้ว่า เราทุกคนมีสิทธิ์ตื่นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าเมื่อคืนคุณจะร้องไห้กับเรื่องใด ไม่ว่าเช้านี้คุณจะรู้สึกเปล่าเปลี่ยวแค่ไหน ขอแค่กลั้นหายใจไว้ แล้วพูดกับฟ้าเบาๆว่า หนูยังไม่ยอมแพ้นะ ช่วยหนูด้วย นั่นคือคำสวดที่เพียงพอแล้ว จักรวาลจะได้ยินมันชัดเจนเสมอ และหากวันนี้ยังไม่เห็นผล ก็อย่าลืมว่าการตื่นของดวงจิตนั้น เป็นกระบวนการไม่ใช่เหตุการณ์ ให้เวลาหัวใจให้แสงนำทาง และให้โอกาสตัวเองได้ลองอีกครั้ง จำไว้นะ รุ่งสางจะไม่รอคนที่ยอมแพ้ก่อนมันจะมาถึง รุ่งสางมักจะปรากฏหลังคืนที่เหน็บหนาวที่สุด ขอเพียงคุณไม่ยอมแพ้ก่อนมันจะมา เสียงจักรวาลไม่ทิ้งคุณ ขอแค่คุณไม่ทิ้งตัวเอง The CALL เสียงเรียกจากแสงถึงผู้ถูกเลือก